Fusion Podcast กับ Nack Siwakorn
มันมีนิสัยหนึ่งครับที่ดูเผินๆเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนมันดีรู้สึกว่ามีระเบียบ แต่จริงๆแล้วมันคือนิสัยที่ทำให้เราเป็นทุกข์ครับ แล้วก็ยังเป็นนิสัยที่ทำให้เราไม่ก้าวหน้าไปไหนด้วย นิสัยนั้นก็คือความเป็น perfectionist หรือการรักความสมบูรณ์แบบนั่นเองครับ สวัสดีครับนี่คือ Fusion Podcast และคุณอยู่กับผม Nack Siwakorn นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องนิสัยนี้ดูเหมือนจะดีแต่เลิกได้จะดีกว่า ก่อนจะไปฟังนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ไอ้นิสัย perfectionist นะครับการรักความเนียบความสมบูรณ์แบบนะครับผมไม่ perfect แล้วไม่ปล่อยผ่านต้องเป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จริงๆนิสัยนี้ถ้าในสายงานที่ต้องการความเนียบความละเอียดอ่อน อย่างเช่นงานในสายวิศวกรรมสายสถาปัตย์เกี่ยวกับเคมีความเนียบอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับแต่ถ้าคุณมีความเนียบแบบนี้จนติดเป็นนิสัยครับแล้วก็นำไปใช้กับทุกเรื่องในชีวิตนอกจากเรื่องงาน แทนที่คุณจะรู้สึกดีรู้สึกว่ามันเท่รู้สึกว่ามันเนียบ จะกลายเป็นว่านิสัยนี้แหละครับกำลังทำให้เราเป็นทุกข์เพราะความเป็น perfectionist มันทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่มีทางพอใจกับอะไรเลย คุณจะไม่มีความสุขครับและคุณก็จะไม่พอใจกับอะไรสักอย่างสักทีหนึ่งเพราะคุณจะเอาแต่มองหาความสมบูรณ์แบบอยู่เสมอ คนที่เป็น perfectionist นะครับเขาจะคิดเล็กคิดน้อยละเอียดอ่อนและก็ชอบให้ทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากผิดพลาดไม่อยากเจอปัญหาไม่อยากเห็นข้อบกพร่องอะไรเลย และเมื่อเรามีนิสัยแบบนี้ครับ สิ่งที่จะตามมาครับคือสองอย่าง หนึ่งครับคือ คุณจะไม่มีความสุข เพราะคุณเห็นอะไรนิดหน่อยคุณก็จะหงุดหงิดไปหมดไงใช่ไหมครับสมมติการทำงานเราทำงานออกมาชิ้นนึงเราก็จะหงุดหงิดตัวเองรู้สึกไม่ชอบงานตัวเองไม่ค่อยจะชมตัวเองคนเป็น perfectionist เนี่ยจะชมตัวเองยากมากครับเพราะว่า เขาเนี่ยชอบบอกตัวเองว่าเรายังไม่ดีพอ เขาจะไม่ชอบยอมรับว่าเราเก่งแล้วไม่ชอบยอมรับว่าเราดีพอพอเราเป็นแบบนี้ เราก็จะทำงานอย่างไม่มีความสุขเพราะคิดว่าตัวเองไม่เคยจะดีพอ หรือพอไปใช้กับคนอื่นเราก็อาจจะหงุดหงิดคนอื่นใช่ไหมครับ รู้สึกว่างานเขาเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจต่อให้เป็นแค่เรื่องเล็กน้อยคุณก็สามารถพานจนมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้และก็ทะเลาะกันได้เพราะความเป็น perfectionist ของคุณเนี่ยแหละครับ บางคนก็เลยเถิดเกินเรื่องงานไปครับกลายเป็นเรื่องอื่นเช่นเรื่องความสัมพันธ์นะครับอยากให้คนนั้นเป็นแบบนู้นแบบนี้ถ้ามีแฟนต้องมีแฟนแบบนี้เท่านั้นนะถ้ามีเพื่อนคนที่อยู่กับเราต้องเป็นคนแบบนี้เท่านั้น อยากให้คนอื่นได้ดั่งใจเราไปซะทุกอย่างเพราะว่านี่คือภาพฝันที่เราวาดไว้ว่าเฮ้ย คนรอบตัวเราต้องเป็นแบบนี้ชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้ พยายามบังคับให้คนอื่นเปลี่ยนเพื่อให้เขามาเอาใจความ perfectionist ของเรา ฟังแล้วมันรู้สึกยังไงครับ การทำแบบนี้เหมือนเป็นการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางชัดๆเลยใช่ไหมครับอยากให้คนอื่นเปลี่ยนเพื่อตัวเองเพราะมันคือความสมบูรณ์แบบในฉบับของเรา นี่คือตัวอย่างของคนที่อีโก้สูงลิ่วคนหนึ่งเลยนะครับ ต้องได้ดั่งใจเราไปซะทุกเรื่องให้ได้ งั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เป็น perfectionist เนี่ยอาจจะเป็นคนที่อีโก้สูงไปด้วย ถูกไหมครับ แต่ว่าอีโก้เนี่ยมันเป็นอีโก้ที่เลวร้ายด้วยนะครับ เพราะคนอีโก้สูงปกติเนี่ยจะเชื่อมั่นในตัวเองมากๆและไม่ยอมรับผู้อื่น แต่อีโก้ของคนที่เป็น perfectionist เนี่ย ปัญหาคือเขามักจะไม่ค่อยอยากจะยอมรับตัวเองด้วยนะสิใช่ไหมครับนอกจากจะคิดว่าคนอื่นไม่ดีพอแล้วเนี่ยชอบคิดว่าตัวเองยังดีไม่พออยู่เรื่อย มันก็เลยดูน่าเศร้าพอสมควร ใช่ไหมครับ อย่างที่สองครับที่จะตามมาจากการเป็น perfectionist นั่นก็คืองานไม่เดินครับ พอเราเป็นคนที่มีความเป็น perfectionist เราจะอยากให้ทุกอย่างมันพร้อมสมบูรณ์อยากให้งานมัน perfect อยากให้ทุกอย่างมัน perfect อะไรเล็กๆนิดๆน้อยๆก็ไม่ยอมปล่อยผ่าน นอกจากจะสร้างความปวดหัวให้คนรอบข้างแล้วมันทำให้งานไม่เดินด้วยครับ สมมติว่าคุณมีงานหลักๆอยู่ สามสี่ อย่างที่ต้องทำนะครับในวันนี้แล้วก็มีงานย่อยนิดๆหน่อยๆระหว่างนั้นนะครับผมแต่ด้วยความที่คุณเป็น perfectionist ครับทำให้คุณเรียงลำดับความสำคัญไม่ได้คุณทุ่มเวลากับทุกงานอย่างเต็มที่คุณทุ่มเวลาให้งานหลักก็เยอะทุ่มเวลาให้งานเล็กน้อยก็เยอะจัดลำดับความสำคัญไม่ได้เพราะทุกอย่างมันต้อง perfect ทุกอย่างมันสำคัญเท่ากันไปหมด ผลเป็นไงครับ งานไม่เสร็จสิครับใช่ไหมครับเสร็จไม่ทันเพราะมัวแต่ไปห่วงรายละเอียดเล็กน้อยของทุกงานงานนิดงานหน่อยแต่รู้สึกว่ามันยังไม่ perfect ก็ทำก็ซ่อมอยู่นั่นแหละทำให้มันเป็นงานที่ไม่สำคัญนะครับผมสุดท้ายงานหลักก็ไม่ได้ทำงานหลักก็ไม่เสร็จงานอื่นก็ผ่านไม่เสร็จไปด้วยนะครับผม ขนาดคนที่สำเร็จระดับโลกครับอย่างสตีฟ จ็อบส์เนี่ยนะครับสตีฟ จ็อบส์นี่เขาดังมากเขาเก่งมากนะครับแต่เขาก็เป็นคนที่มีความ perfectionist คนหนึ่งเลยนะและเขาก็เคยมีปัญหานี้แล้วนะครับผม ตอนที่จะเปิดตัว iPhone เนี่ยนะครับ iPhone ถูกเปิดตัวช้ากว่ากำหนดไปหลายเดือน เพราะว่าสตีฟ จ็อบส์ไม่ชอบนะครับเลือกไม่ได้ว่าขอบของ iPhone เนี่ยจะหน้าตาเป็นแบบไหนนั่งเลือกขอบอยู่นั่นแหละขอบโทรศัพท์นี่แหละครับ จนทีมงานครับต้องมาห้ามและก็ตัดสินใจให้ว่าทำไปเถอะนะครับผม สุดท้ายก็เลยมี iPhone ออกมาจนได้นะไม่อย่างนั้นก็คงไม่สำเร็จขนาดนี้นะครับมัวแต่เลือกขอบอยู่นั่นแหละนะครับเลทไปหลายเดือนเลยนะครับและผลกระทบอีกอย่างหนึ่งที่หนักกว่างานไม่เสร็จคืออะไรรู้ไหมครับ ไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำครับ เพราะอีกนิสัยของคนที่เป็น perfectionist นะครับก็คือเขาชอบให้ทุกอย่างมันพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน ถึงจะยอมลงมือทำ ไม่อยากทำไปแล้วเจอปัญหาไม่อยากทำไปแล้วเจอความผิดพลาดแล้วต้องมานั่งแก้ไม่เอาไม่ไม่อยากเจอปัญหาไม่อยากเหนื่อยอยากลงมือทำแบบรวดเดียวฉลุยผ่านเลย ไม่อยากลงมือทำโดยที่ไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ความเป็นจริงก็คือ ความสมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่จริงใช่ไหมครับคนเราไม่มีทางพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะกับอะไรก็ตามใช่ไหมครับ สิ่งที่ทุกคนต้องเจอก็คือลงมือทำลุยไปกับมันเรียนรู้ไปกับมันพอผิดพลาดก็มาแก้ไข คนที่ลงทุนในหุ้นแล้วได้กำไรคือคนที่เคยลงทุนแล้วเสียมาแล้วขาดทุนมาแล้วเรียนรู้จากสนามจริงจนชำนาญพอเจอปัญหาก็เลยเรียนรู้ก็แก้ไขไปนะครับผม ส่วนคนเป็น perfectionist ครับไม่อยากเสียอะไรเลยนะครับผมไม่อยากลงทุนและขาดทุนไม่อยากเสียอะไรทั้งนั้นนะครับผมก็เลยอ่านหนังสือหุ้นมันอย่างนั้นเลยครับเอาหนังสือหุ้นซื้อหนังสือ วี โอ วี ไอ Trader Trader เอามาหมดอะมานั่งอ่าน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 เป็นร้อยเล่มอะครับอ่านไม่เข้าไปนะครับเพราะอยากให้มั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนว่า พอลงเงินไปแล้วจะกำไรชัวร์ๆจะไม่เสียจะไม่พลาดไม่อยากพลาดไม่อยากเจอปัญหาอะไรเลย ผลสุดท้ายเป็นไงครับ ไอคนอ่านก็อ่านมันอย่างนั้นแหละนะครับอ่านอ่านอ่านอยู่นั่นแหละจนอีกคนเนี่ยเขาเจ๊งแล้วเขาได้ทุนคืนมาแล้วได้กำไรมาแล้วไอ้นี่ก็ยังอ่านอยู่ยังไม่ยอมลงเงินไปสักบาทไม่ได้ลงมือทำ นะครับผม เพราะว่า อยากรอพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเป็นไงไม่ได้ทำ ใช่ไหมครับ รู้สึกอยากลาพักร้อนจังเลยแต่ช่วงนี้ตารางมาดูเยอะๆจังตารางงานมาดูเยอะแต่ไม่รู้ว่าจะมีใครเอางานไหนโยนมาให้อีกไหมรอดูก่อนดีกว่า รอดูก่อนว่าจะมีงานไหมรอตารางว่างๆแล้วค่อยลาแล้วกันนะผม สรุปก็คือ ไม่เคยมีเวลาว่างเลย เพราะมัวแต่รอจะให้ว่างจริงๆรอให้พร้อมจริงๆรอให้มั่นใจก่อนว่าจะไม่มีใครโยนงานมาถึงจะลา แต่งานมันก็เข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมครับพอเขาเห็นว่าเราว่างเขาก็โยนงานมาให้เราพอมาถามว่าว่างไหมเราก็บอกว่าว่างแล้วก็ได้งานมานะครับก็เป็นเรื่องปกติของการทำงานมันต้องทำงานตลอดนะผมสุดท้าย ก็ทำงานไปยาวๆไม่ได้ลาเพราะว่าไม่ได้ตัดสินใจว่าจะลาช่วงไหนเอาแต่รอให้ว่างและมันก็ไม่เคยว่าง นะครับผม คนที่ได้ลาจริงๆคือคนที่คิดว่าอยากลาวะมีวันหยุดเหลือไหมวะพอมีปุ๊บลาเลยนะครับผมบอกไปเลยว่าเฮ้ยเดือนหน้าเนี่ยขอลาล่วงหน้านะว่าเดือนหน้าเนี่ยจะขอลาอาทิตย์นึง ทีนี้ตารางมันก็ถูกลงมาแล้วไงว่าอาทิตย์นั้นของเดือนหน้าเนี่ยจะลา พอมีคนโยนงานเข้ามาพอมีงานอะไรมาให้ทำถ้ามันไม่เร่งร้อนเร่งรีบมากมันก็จะหลีกเลี่ยงช่วงสัปดาห์ที่เว้นไว้อัตโนมัติเขาก็จะโยนงานมาเราก็จะวางแผนทำในช่วงเวลาที่เราไม่ได้ลาอัตโนมัติเพราะเราจัดตารางไว้แล้ว สุดท้ายคนคนนั้นแหละครับคือคนที่ได้ลาจริงๆเพราะเขาจัดตารางไว้แล้วไงครับ ว่าจะลาช่วงไหนและพอได้งานมาก็ไปจัดอย่างอื่นให้มันหลีกเลี่ยงช่วงเวลาที่จะลาส่วนคนที่เป็น perfectionist ไม่ได้ลา <laughs> งานมารัวๆใช่ไหมครับ อยากทำธุรกิจจังเลยแต่ช่วงนี้เงินเดือนยังน้อยอยู่รอตำแหน่งขึ้นรอได้เลื่อนตำแหน่ง มีเงินเยอะขึ้นค่อยทำธุรกิจละกัน พอได้เลื่อนตำแหน่งจริงๆมีเงินพอและที่จะเริ่มทำธุรกิจเล็กๆของตัวเอง ก็บอกว่าเอ้ย ช่วงนี้งานยุ่งมากเลยเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งเดี๋ยวรอทุกอย่างมันลงตัวและรอทุกอย่างมันเริ่มว่างกว่านี้ค่อยเริ่มลงมือทำแล้วกัน พองานเริ่มลงตัวเริ่มมีเงินมีเวลาขึ้นแล้ว ก็บอกว่าเอ้ยแต่ลูกเริ่มโตแล้วอ่ะทำธุรกิจมันเสี่ยงเดี๋ยวเงินจะหมดนะครับใช่ไหมต้องเก็บเงินไว้ส่งลูกเรียนงั้นรอลูกเรียนจบแล้วกันค่อยลุย สุดท้ายพอลูกเรียนจบมีเงินและมีเวลาภาระก็ไม่มี ก็บอกว่าเออ แต่ตอนนี้เราแก่เกินจะทำธุรกิจแล้วนะไม่ทำดีกว่า สุดท้ายเป็นไงครับ วาดฝันไว้ตั้งแต่หนุ่มๆ สุดท้ายไม่ได้ทำอะไรเลยนะผม เพราะว่าเขาเอาแต่จะรอให้ทุกอย่างมันพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากเหนื่อย ไม่อยากลุย ไม่อยากเจอปัญหา ไม่อยากจะทำธุรกิจเริ่มจากเล็กๆ ไม่อยากจะทำควบคู่ไปกับการทำงานประจำ ไม่เอา ไม่พร้อม อยากจะลุย อยากจะ perfect อยากจะเนียบนะผม อยากเริ่มตอนที่มั่นใจว่าพร้อมจริงๆนะผม ไม่อยากเสี่ยงอะไรเลย มันเป็นไปได้เลยไหมครับ เป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมครับ สุดท้ายเป็นไงล่ะครับ ก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย และนี่แหละครับ คือปัญหาของความเป็น perfectionist เนียบเกินไปนะครับผม สุดท้ายก็ทำให้เป็นทุกข์ และทำให้งานไม่เดิน ไม่ได้ลงมือทำ เพราะฉะนั้นนะครับ ลองหย่อนลงหน่อยบ้าง อย่าตึงให้มันมากไปนะครับผม ลองหยวนหยวนบ้าง ชิวๆบ้าง เจอปัญหาก็แก้ ยังไม่พร้อมก็ลองดูว่าเราพร้อมแค่ไหน ก็ลงมือทำเท่าที่ไหว ลงมือทำเล็กๆ ลงมือทำโง่ๆง่อยๆไปก่อนนะครับผม ไม่เห็นจะต้องใส่สุดกับทุกอย่างตั้งแต่เริ่ม แล้วก็เอาให้สำเร็จแบบเร็วๆเลย ไม่จำเป็นครับ หัดชิวๆแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูจะดีขึ้นนะครับ ที่มันตึงเนี่ยก็เพราะความ perfectionist ของคุณเนี่ย มันทำให้คุณมองการลงมือทำอะไรเป็นเหมือนการวิ่งแข่งระยะสั้น วิ่งร้อยเมตร สองร้อยเมตร คุณมองว่าให้จะทำธุรกิจอ่ะ มันต้องลุย ต้องลุยให้สุด กรรมการยิงปืนปี๊ดแล้วต้องลุยและสำเร็จเลย แบบไวๆนะครับผม อะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วชีวิตมันคือมาราธอนใช่ไหมครับ มันมีทั้งช่วงเร่งช่วงผ่อนนะฮะ ช่วงพัก คนที่ไปถึงเส้นชัยได้คือคนที่วางแผนการเร่งและการผ่อนของตัวเองได้ดี บางช่วงต้อง perfect บางช่วงต้องเร่ง บางช่วงต้องอัดก็อัด บางช่วงบางเรื่องมันผ่อนได้มันหยวนได้ก็หยวนนะครับผม ไม่ใช่ต้อง perfect ไปซะทุกอย่าง มันเหนื่อย มันเครียดนะครับผม ลองนึกดูนะครับว่าตอนเนี้ยคุณเองเนี่ยเป็น perfectionist หรือเปล่า แล้วถ้าเป็นมันกำลังก่อปัญหาแบบนี้ให้กับคุณหรือเปล่า ถ้าใช่ แสดงว่ามันอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องผ่อนทุกอย่างลงบ้าง แล้วก็เลิกนิสัย perfectionist นี้แล้วนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ชอบแนวคิดการพัฒนาตัวเอง ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ Fusion Podcast จะมีคลิปใหม่มาลงนะครับ ทุกวันอังคารและพฤหัสเวลา แปดโมงเช้า ส่วนใน Facebook เนี่ยจะมีบทความให้อ่านกันทุกวันนะครับ ผมแน็กนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ